สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกันในตอนเช้าๆครับพี่น้อง กับผมมือเก่าครับช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเรื่อง อาหารลดต้นทุนครับ จั่งใดมันสิลดต้นทุนได้ครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับในตอนเช้าๆครับ อาหารลดต้นทุนก็คือนี่ครับพี่น้อง หญ้าลูซี่ครับ ลดต้นทุนจั่งใดครับก็คือ กิโลหนึ่งมันก็ ร้อยกว่าบาทครับ เราก็มาปลูกไว้ ตัดแล้วก็ ปุ๋ยหว่านครับในตอนเช้าครับ ยามฝนตกมาเราก็ปุ๋ยหว่านครับปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ ยูเรียครับ เป็นงานดีไปยังพี่น้อง ก็มียาอีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งครับ นี่งัวท้องครับ ครับเกี่ยวใส่รถอีแต๊กไว้เลยครับพี่น้อง ผมพาไปเบิ่งครับ ว่าผมมีหญ้าอิหยังแหน่ครับ ลดต้นทุนก็คือ เรื่องว่าลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะก็คือ หญ้าปลูกเองครับ หญ้าขนครับนี่หญ้าขน ปลูกกับไผ่แซมไว้ครับ ก็ คือบ่ต้องไปซื้ออาหาร อาหารเขายามมื้อเช้าจั่งซี้นะครับมื้อเช้ามื้อแลงบ่ต้องไปซื้ออาหาร อาหารถุงอาหารข้นเนี่ยครับ มันมันเรามีแค่ หญ้าสดครับ หญ้าสด นี่ครับอันนี้หญ้าหวานอิสราเอลครับ ปลูกมาเป็นพันธุ์ครับ และแปลงนี้ครับแปลงนี้ก็คือหญ้า นรกจักรพรรดิครับพี่น้อง กำลังขึ้นงามครับ ข้อดีของ ข้อดีของหญ้านรกจักรพรรดิก็คือครับ เลาทนแล้งครับ เลาบ่มักรึมเด้อพี่น้อง เลามักแล้งแล้งแล้วรดน้ำเอาครับ แต่ให้งามอีหลีก็คือ เอาขี้หมูใส่ครับพี่น้อง เอาขี้หมูใส่ ครับตัดให้งัวแล้วก็เพิ่งเริ่มเกิดครับ เอาขี้หมูใส่ครับ ขี้หมูขี้งัวเราเนี่ยครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับกำลังเกิดครับกำลัง งาม ครับ ป่าใหญ่ครับก็คือ ส่วนนี้จงไว้เฮ็ดท่อนพันธุ์ครับสูงท่วมหัวแล้วครับพี่น้อง งามบ่ครับ คือหน้าฝนเฮาสิฟันให้จำดินบ่ได้เดะพี่น้อง ฟันให้จำดินก็คือ มันฝนตกลงมาแล้วมันบ่เกิดครับมันเป็นแบบ ภาษาบ้านเฮาก็คือมันหึมครับมันหึม มันบ่เกิดครับใครแหน่ตั้งแต่ยามแล้งครับ ยามแล้งรดน้ำเอาปุ๋ยใส่เอาหยังใส่ งามครับจั่งซั้นครับผมพี่น้องท่วมหัวพอดีครับ อันนี้ก็คือต้องตัดจั่งซี้ครับ ตัดเครื่องๆกลางๆครับ ตัดเครื่องๆกลางๆ ให้มันแตกขึ้นมาตรงกลางซี้ครับ ขนาดมาเฮาก็ตัดครับตัดนี่ เกี่ยวเลยครับบัดนี้เกี่ยวอย่าเพิ่งใช้เครื่องตัดครับ อ่าฝนเด้อสำหรับหญ้า นรกจักรพรรดิครับอันนี้เป็นความ คิดส่วนตัวเด้อพี่น้องความคิดเห็นส่วนตัวครับ มีท่านใด คิดเห็นต่างก็มาแชร์ประสบการณ์ได้เด้อครับพี่น้อง งามบ่ครับผม งามนี่พี่น้อง อันนี้ก็นรกจักรพรรดิกันครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ คืออาหารลดต้นทุนก็ คือผมว่าล่ะครับ ต้องปลูกหญ้าครับปลูกหญ้า กินเองแหละครับ ทั้งอีกแปลงนึงครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่ง รุซี่ครับ นั่นนี่พี่น้องครับ ยังมาหอดหญ้า แปลงหญ้า รุซี่ล่ะครับนี่ นี่ครับ ให้มันขึ้นมายาวๆเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องใส่เครื่องตัดนะครับหญ้าอันนี้ เครื่องตัดเอาตัดให้มันจำๆดินเลยครับ เพราะฉะนั้นเราคำว่าตัดจำดินมันใหญ่ขึ้นมานี่ คันเราใส่เกี่ยวเกี่ยวมันก็สิได้แต่ช่วงปลายมันนะครับพี่น้อง ทั้งเหงามันก็สิแก่คันใส่เครื่องตัดสิครับ มันสิอ่อนไปเบิดเลยครับ มันสิอ่อนไปเบิดเลยครับแล้วก็เอาปุ๋ย ยูเรียครับพี่น้องหว่าน นะครับ นี่ก็ นรกจักรพรรดิ ครับลูซี่ครับปนกันอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับว่าผมตัดเห็นว่าบางเสาร์นี่ครับ คืออาหารลดต้นทุนครับพี่น้องครับ ก็เราก็ได้แค่ เติมน้ำมันที่เครื่องตัดหญ้านะครับ เฉลี่ยก็ได้มื้อละยี่สิบบาทครับค่าน้ำมันครับก็สิลดต้นทุนไปหลายเติบนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้พี่น้องครับ ถ้ามีประโยชน์สำหรับพี่สำหรับน้องนะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะได้รับชม คลิปดีๆต่อไปครับ ถ้ามีความคิดเห็นหรือ บ่ตรงกันที่กับที่ผมเว้าออกมาแชร์ประสบการณ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาให้ความรู้พี่น้องได้ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ